มา ดู วันนี้ เราจะมา เอาชีวิตรอดใหม่กัน เป็นแบบ hardcore ซึ่งรอบนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โอเคนะคนดู challenge ของเรา เอาว่า world เก่า เอาว่า world เก่าไม่เล่นต่อแล้วหรอ ไม่เล่นต่อแล้ว จะเดินเกมไงอะ villager ก็มีแค่ตัวเดียว หายไปไหน ไม่รู้ โอเค เลิฟ world มาเข้ามาใน world แล้ว มา ทำมากัน ว่าปรับ FOV แป๊บ อ่ะ น่าจะได้แล้วแหละ มาตัดไม้กันเถอะ โอ้ เจอแกพอดี เดี๋ยว แต่ว่าผมทำ โลคามาก่อนดีกว่า อันนี้เจ้าแกะ อี แตกและตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมว่าเดินหาแกะแถวนี้ก่อนดีกว่านะคุณดู นี่เจ้าแกะ แตกและตัวที่สอง ทำนี้ไม่ใช่ทำอะไรคือการที่บอกว่าทำนี้ไม่ใช่ทำงงกันเนี่ย ธีมรอบนี้ เตียงสีเหลืองดีกว่า นี่ไงแกะตัวสุดท้าย นี่เนี่ย ไม่โดนอีก นี่เนี่ย โอเคตอนนี้เราได้ขนแกะครบมาแล้ว เกหนึ่ง เกนี้สอง แล้วก็ยัดเนื้อเข้าไป หาหินแป๊บ แค่นี้น่าเพียงพอแล้ว ฮีฮี ว่าตัดไม้ ไม่ทำอะไรนั่นนะ เหลือจะทำบ้านแล้วคุณดู ทำเลก่อนแล้วกัน แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวผมว่าผมจะขนย้าย แต่ตอนนี้ขอนอนก่อนคุณนายบ๊ายบาย ไปทางละ ไว้แบบไฟตอนเช้า ส่วนที่เหลือ ขอนอนก่อน Good night บ๊ายบาย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะทำตรงเนี้ย เป็นกระจกนะ เดี๋ยวขุดไม้เอาก่อน ขอเอาทรายหน่อย เฮ้ย Creeper Man Creeper Man อย่าระเบิด อย่าระเบิด ว่ากูบอกมึงซีซั่น2นะมึงไม่จำนะ โอเคยัดเข้าไปก็รอไป โอเค นี่โอเคเรียบร้อย ผมว่าผมก็ลืมบอกไปเลยนะ ว่า ไอ้ skin ที่ผมทำอ่ะ มันสวยไหมอ่ะสวย พิมพ์1มาอ่ะไม่สวยพิมพ์2แค่นั้นเลยจริงๆ ใครไม่กันเลยโดนเกย์